ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายอะไรท่านหรอก แต่ว่าขอความเมตตาอยากเจอท่านมานานแล้ว ดูนะท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าหนูก็เลือกท่านนะหนูก็เลือกท่านนะ ต้องพันมือล้างกับเสียงเนี่ยช่วยหน่อยเถอะอย่าดูเลยอย่าดูเลยดูเดี๋ยวนี้เลยนะต้องมีคำตอบวันนี้เดี๋ยวนี้นะ เอาไว้มาถ่ายค่ะฉันตกท่อกทมมา4 ปีแล้วค่ะ ท่านคะหนูว่าตกท่อกทมมา4 ปีแล้วนะป้าตกท่อกทมหนู ตามแม่งทุกที่แล้วทั้งนู้นทั้งนี้โยนกันไปก็โยนกันมาต้องให้ได้ยินเยอะๆมันสูดจะทนแล้วมันสูดจะทนแล้วท่าน ฮะตรงหน้าปากซอยโชคชัย45ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายอะไรท่านหรอก แต่ว่าขอความเมตตาอยากเจอท่านมานานแล้ว อยากเจอมานานแล้ว
หาหมอเรียบร้อยไหม
หาอะไรยังไม่มีตังค์จะหา ทุกคนฝ่ายท่อระบายก็โยนบอกไม่รับผิดชอบจะให้แค่20,000ฉันต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในห้องอ่ะ ไม่ได้รับการเยียวยาเลยอ่ะมาไอ้ท่อระบายท่อระบายบอกไม่จ่ายโอ้ไม่จ่ายหรอก ทำเรื่องโอ้โหเนี่ยเรื่องอ่ะไม่ตึงเป็นแถวถ่ายเอกสารนะเป็นพันๆหน้า ร้องเรียนแล้วทั้งกทม1ทั้งกทม2
ไม่ใช่เป็นกทมหนึ่งไหมเนี่ยใช่ไหม
ทั้งหนึ่งทั้งสองน่ะวิ่งไปวิ่งมา
แล้วรายละเอียดอยู่ไหนฮะ
ก็รายละเอียดไปอยู่ที่คอมนี่แหละถ้าลองนะลองอ่ะเป็นเรื่องลับอ่ะ นี่เรื่องลับนะ185เรื่องลับเรื่องลับนะ
ผมพอดีผมเข้าไปเข้าเฝ้า
โอ้โหสุดจะทนนะเนี่ยสุดจะทน
เดี๋ยวดู
ดูนะท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าหนูก็เลือกท่านนะหนูก็เลือกท่านนะ ต้องพันมือล้างกับเสียงเนี่ยช่วยหน่อยเถอะอย่าดูเลยอย่าดูเลยดูเดี๋ยวนี้เลยนะต้องมีคำตอบวันนี้เดี๋ยวนี้นะ
อย่างนี้ไม่มีรายละเอียด
ไม่มีรายละเอียดอะไรก็รายละเอียดส่งเป็นปึกๆนะ
ฝากหน่อย ท่านเลขาฝากด้วยนะ
เที่ยวแล้วเป็นร้อยเที่ยวแล้ว จนขาฉันเนี่ยพิการเนี่ยพิการเนี่ยตกท่อกทมอ่ะไอ้กทมมันห่วยไง พอตกเสร็จแล้วมันรีบมาซ่อมเลยกทมโชคชัย45จำเขาไว้โชคชัย45เมื่อวันที่5 ธันวาปี61 5 ธันวาปี61ตกท่อกทม5 ธันวาปี61ตอนนี้มัน65แล้วฉันร้องเรียนมาตลอดเลยไม่เคยได้รับความเยียวยาอะไรแม้แต่นิดเดียวเลย ฉันตัวคนเดียวสามีตายมา25 ปีแล้ว ฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวอะ
ยังไม่ทราบข้อมูลก็กำลัง
ร้องทุกหน่วยงานแต่ไม่ถึงตัวท่านไงเข้าใจไหมถึงหน้าห้องมั่งถึงฝ่ายระบายมั่งฝ่ายระบายก็บอกว่าโอ๊ยยังไม่มีคำตอบ ยังไม่มีคำตอบ
ป้าแล้วถ้าจากนี้ไปนี่ถ้ากทมเขารับเรื่องแล้วป้ายังต้องเราจะคุยกับเขาได้อยู่ไหมคะ
ก็คุยอะคุยก็เอามาสิฮะคุยก็เอามาสิ ชดเชยฉันมาสิเนี่ยท่อเนี่ยท่อเนี่ยท่อเนี่ยตกท่อเนี่ย วันที่4วันที่5ธันวาปี61เนี่ยตกท่อเนี่ยค่ะปากซอยโชคชัย45ปากซอยโชคชัย45แถวนั้นเป็นพยานหมดได้ค่ะเพราะว่าเขาบอกเขาร้องเรียนว่าให้มาซ่อมสักที ก็ไม่มีใครซ่อม เนี่ย รักษาเองตามสภาพค่ะอยู่ในห้องตลอดค่ะ3 เดือนเต็ม
ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลอื่น
ๆไม่ค่ะให้ลูกอะซื้อข้าวมาให้ซื้อน้ำเกลือมาล้างแผลให้ เพราะลูกก็เพิ่งจะจบยังไม่มีงานทำ แล้วป้าก็ไม่มีรายได้ตัวคนเดียว
คุณป้าไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองหรือประกันสังคมที่ไหน
ไม่ได้ใช้ค่ะเพราะว่ามันไกลค่ะ ไม่ได้ใช้ก็ทำไมอะโรงพยาบาล อยู่ตรงนั้นอะ100 เมตรอะทำไมไม่ให้ฉันเข้าไปล่ะเพราะเธอกลัวจะเสียเงินกันใช่ไหมล่ะเพราะครั้งแรกเลยที่ป้าตกเนี่ยป้าก็ไปเลยที่โรงพยาบาล ค่ะเสียไป1,000 กว่าบาทแล้วบอกว่าคุณต้องเอ็กซเรย์คุณต้องพักโรงพยาบาลเนี่ย10,000 กว่าบาทป้าก็ต้องกลับบ้านก่อนสิมันใครจะออกกับ10,000 กว่าบาทเนี่ย ลูกชายก็ไปรับนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
ตอนนี้ก็เดินปกติไหมคะป้า
ก็มันก็เสียมันเสียขาไปแล้วแหละ อายุมากแล้วว่ามันก็อย่างเงี้ย ตอนนั้นมันยังไม่อายุมากนะยังแข็งแรงอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วไม่มีเงินจะกินแล้ว